สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องบ่าวเข้มระนอง วันนี้ผมก็ มีกระบะปูนนะครับ แล้วก็ พอดีพื้นที่มันเหลือนะฮะแล้วก็ ไอหอยเชอรี่สีทองเนี่ยผมก็เพาะมาได้พักหนึ่งแล้ว แต่ว่าเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาตินะครับ แต่คราวนี้ผมก็จะมา ลองเพาะแบบจริงจังดูนะครับ โดยที่ว่า จะใช้ กระบะ ผสมปูนนะครับ หนึ่งลูกกระบะลูกนี้สมัยก่อนก็คือเอาไว้เลี้ยงกุ้งนะครับ ตอนแรกก็ คิดว่าจะเอาทำอะไรดีนะครับ เพราะว่าถ้าเรา เพาะกุ้งก็เดี๋ยวก็ต้องไปหาพันธุ์กุ้งอีกก็เลย ว่าเดี๋ยวถ้างั้นเราลองเพาะหอยเชอรี่เปลือกสีทองกันนะครับ นี่นะครับ ในนี้ผมก็จะ ใช้น้ำ เป็นน้ำบาดาลนะครับ ใส่เข้าไปแต่ว่าในน้ำเนี่ย ผมก็จะใส่เกลือนะครับ เกลือเม็ดนะครับ จะใส่เกลือเม็ดลงเข้าไปด้วยนะ ใส่เกลือเม็ดลงเข้าไปเพราะว่าเหมือนกับว่า ให้เขาได้ ปรับสภาพสักหน่อยนะครับ แล้วก็ในนี้ผมก็จะได้หอยเชอรี่ที่ว่าเคยเพาะพันธุ์เอาไว้บ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้หอยเชอรี่นะครับ เชอรี่เปลือกสีทองนะครับ บางก่อนก็เพาะไว้เป็นปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้ต่อยอด เปลือกที่เป็นเขียวๆเนี่ยผมเอามาจาก บ่อ นะฮะบ่อที่อยู่ข้างนอกที่เลี้ยงโดยธรรมชาตินะครับ ส่วนถ้าเปลือกสีสวยๆหน่อยที่ไม่ขึ้นตะไคร้เนี่ย ก็คือจะเป็นบ่อที่ อยู่ข้างในนะครับ มันก็จะสะอาดหน่อย แต่คราวนี้ก็เลยว่า เรามาเริ่มเพาะกันนะครับ ก็เลยเริ่มใหม่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะฮะ นี่ก็จะเป็น หอยเชอรี่นะครับ เปลือกสีเหลืองหรือเขาที่เขาเรียกว่าหอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็พามาปล่อยไว้ ในนี้นะครับ จริงๆก็กะว่าจะเลี้ยงกุ้งสีควบคู่ไปด้วย แต่เดี๋ยวก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยลองปล่อยดูนะครับ บางตัวก็เริ่มปรับสภาพได้แล้วนะครับ เริ่มออกมาแล้ว เริ่มออกมาไต่แล้วนะครับ ในนี้เพื่อเรา จะได้กันยุงนะครับ ผมก็จะใส่ ปลาไปหนึ่งตัวนะครับ เป็นปลากัดนะฮะ ปลากัดหนึ่งตัวเพื่อเขาได้กินลูกน้ำนะครับ เผื่อมีนะครับ ก็ใส่กันไว้นะครับ ในห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ว่าผมเอาไว้เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะนะครับ ก็มีสารพัดสัตว์เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู ข้างนอกกันดีกว่านะครับ ว่าเวลาผมเลี้ยงกลางแจ้งนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ ไปดูกันครับ นี่จะเป็นหอยเชอรี่ ที่เลี้ยงไว้กลางแจ้งนะครับ นี่นะครับ ก็จะหักผักบุ้งนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะ ก็คือจะใส่ไว้ประมาณนี้ ในนี้ก็จะมีตัวใหญ่ทิ้งไว้บ้างนะครับ เนี่ยถ้าเป็นในเนี้ยเปลือกเขาจะสวย เพราะเขาไม่ได้ตากแดดนะครับเนี่ยเปลือกจะใสกิ๊กเลยนะครับแล้วก็จะมีรุ่นลูก ที่ กำลังจะโตขึ้นอีกนะครับ เวลาผ่านไปก็เสียดายนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา เพาะกันใหม่นะ เมื่อกี้ผมเอาอาหารปลาดุกให้นะครับเนี่ยเขาก็จะมาเอาอาหารปลาดุก ที่จะเป็นอาหารปลาดุกเดี๋ยวตัวใหญ่ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะ คัดเอาไปไว้ข้างในดีกว่าให้เขาได้ผสมกัน นะ ส่วนตรงนั้นก็คือเป็นพื้นที่ด้านนอกนะครับที่ว่าเลี้ยงแล้วมันมีตะไคร่นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนหอยที่ผมเลี้ยงกลางแจ้งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ เราก็จะใช้ผักบุ้งนานะฮะผักบุ้งอะไรก็ได้ใส่เข้าไปเพราะว่าเขาก็จะได้กินใบนะฮะในบ่อนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใส่อาหารนะครับเพราะกลัวน้ำเสียก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะ หอยที่อยู่ข้างนอกเนี่ย นะฮะมันก็จะมีเปลือกที่ค่อนข้างจะเป็นตะไคร่ขึ้นนะครับ ตะไคร่ขึ้นเปลือกนะครับเนี่ยพวกนี้ ตะไคร่เขาจะขึ้นเปลือกหมดเลยนะ แต่แข็งแรงครับเพราะว่าเขาอยู่ข้างนอก ในนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือผมก็จะ ปล่อย พันธุ์ปลากัดลงไปนะครับ ปล่อยปลากัดไป 2-3 ตัวให้เขาได้ กินลูกน้ำนะไม่งั้นก็ยุงค่อนข้างเยอะนะ นี่นะครับก็มีเห็นไหมนี่มีปลากัดอยู่ด้วยนะครับ ก็นี่เป็นหอยที่อยู่ข้างนอกนะครับ เปลือกก็จะออกแบบมีตะไคร่เล็กน้อย เดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ นี่จับมาแล้ว หล่น ลูกปาล์ม นี่คือตัวใหญ่ที่ว่าตายไปแล้วนะฮะ นี่ตัวเล็ก เห็นไหมครับ ข้างนอกก็คือมันจะ ค่อนข้างจะเป็นตะไคร่นะครับตะไคร่น้ำ เนี่ยจะตะไคร่น้ำก็จะเป็นเกาะ ตัวเขาเลยนะครับเนี่ย เกาะตัวเขาเลยจะเป็นแบบนี้ นี่คือหอยที่อยู่ข้างนอกนะครับ ก็ปล่อยให้เขาได้อยู่ตามธรรมชาติเหมือนเดิม ตัวนี้เปลือกใสเดี๋ยวผมเก็บไว้ข้างในดีกว่า ก็ยังมีตะไคร่อยู่บ้างนะครับ นี่เขากำลังกินอาหารอยู่ นี่นะ มันก็ยังมีตะไคร่อยู่บ้าง แต่น้อยนะครับ ก็คือเรา เลี้ยงปล่อยธรรมชาตินะครับไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรมันเลย ตอนนี้หอยยังไม่ไข่นะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าน่าจะเป็นฤดูยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวพอสักพักก็น่าจะขึ้นมาไข่พอเวลาเขาพร้อมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกกระถางหนึ่งนะครับที่ว่า อยู่ข้างในโดยไม่โดนแสงที่หอยสวยๆกันนะครับ สวยๆแล้วก็จะมาขุนไว้ตรงนี้ก่อนให้เขาใหญ่แล้วก็ค่อยพาไปบ่อใหญ่นะครับนี่นะครับ ก็ปล่อยเขาเลย เดี๋ยวเรา หาตัวใหญ่ๆไปใส่เพิ่มนะครับ ตัวใหญ่ก็เดี๋ยวลองดู ก็มีตัวนี้อยู่นะครับตัวใหญ่ สักพักเดี๋ยวเขาก็ไข่แล้วนะครับหอยพวกนี้ ไม่ได้แล้วนะ เห็นไหมครับถ้าเลี้ยงข้างในเนี่ย สีจะสวยตะไคร่จะไม่มีนะครับ ตะไคร่น้ำจะไม่เกาะ นี่ตะไคร่น้ำไม่เกาะแล้วก็ เก็บมาใส่ไว้ก่อน อันนี้ก็ เห็นแล้วอยู่หลายตัวเหมือนกันนะ เอาตัวใหญ่ ไม่ต้องไปดึงมากครับเดี๋ยว เขาจะบาดเจ็บ ตัวใหญ่ แป๊บเดียวก็พร้อมผสมแล้วนะครับแต่ที่สังเกตก็คือเปลือกปลายเปลือกนี้เขาจะ บางสักหน่อยนะครับเพราะว่าขาดแคลเซียม แล้วก็ค่อยเอาพวก กระดองปลาหมึก นะฮะใส่เข้าไปให้เขาได้กินนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ คัดตัวใหญ่ไปเพื่อ ให้เขาผสมแล้วก็จะได้ลูกของเขามานะครับ ดูนะครับว่าจะมีอีกหรือเปล่า แป๊บเดียวก็ใหญ่นะครับพวกนี้ก็ทิ้งไว้สักประมาณเดือน2เดือนก็ใหญ่ ของเกษตรมันต้องใช้เวลานะครับกว่ามันจะใหญ่ นี่ก็คือเป็นซากหอยไม่ใช่ซาก ไข่เขานะครับ เขาจะ ขึ้นมาไข่ข้างบนนี้แหละ พอไข่ข้างบนปั๊บพอได้ระยะเวลาเนี่ย เขาก็จะแตกตัวของเขาเองแล้วก็หล่นเข้าไปข้างล่างนี้นะครับ จากนั้นเขาก็จะ พัฒนาการจนมาเป็นแบบหอยพวกนี้ แล้วก็อัปเกรดเป็น ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวผมมีตัวใหญ่ให้ดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหอยตัวใหญ่เลยนะครับนี่เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เลยตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ ปล่อยไว้ในบ่อปลาคาร์ฟนะครับตอนนี้ปล่อยไว้ในบ่อปลาคาร์ฟ การจับก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็เขี่ยเขาเบาๆนะครับ เขี่ยเขาเบาๆ เดี๋ยวเขาก็หลุด นี่คือตัว ค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปในบ่อข้างในเพื่อให้เขาได้ผสมนะครับ เบื้องต้นก็ ประมาณนี้นะครับเราก็จะได้หอยมาเพิ่ม เพื่อเข้าไป เก็บไว้ใน บ่อผสมข้างในนะครับ เดี๋ยวถ้ายังมีอะไรแบบไหนผมก็จะได้อัปเดตเรื่อยๆนะครับ หอยเชอรี่สีทองเป็นหอยสวยงาม สามารถกินได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถใส่ตู้ปลาเพื่อดูดกินตะไคร่น้ำและก็กินขี้ได้นะครับ การขายก็มีหลากหลายนะครับมีทั้งขายเป็นลูกขายเป็นเนื้อขายเป็นหอยพ่อแม่พันธุ์นะเป็นหอยที่ไม่ค่อยเรื่องมากสักเท่าไหร่แล้วก็เลี้ยงทิ้งไว้ได้เลย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็มาอัปเดตการเจริญเติบโตของน้องๆกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ